I finally found my
กดติดตามกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดกิจกรรมของทางช่อง
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับ SeeSlot เหมือนเดิมนะ ซีอยู่กับ จี ที สองหนึ่ง เหมือนเดิมนะวันนี้มากับทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผม อ่าวันนี้ซีขอเล่นเป็นเออ พี จี นะ กำลังติดเกมไม่ดีนะมาจองนะ มาจองสองนะนี่ ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องซีครับผมเพราะเดี๋ยวเร็วๆนี้ซีจะมีกิจกรรมนะ กิจกรรมแจกของทางช่องนะทุกวันเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะ โอเคนี่ซีขอฝากเอ่อ เอฟ ที ที สองหนึ่งไว้ด้วยครับผม เขามีโปรหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมฝากสองร้อยรับสองร้อยฝากห้าร้อยรับห้าร้อยนะครับผม แล้วก็ เอ่อ โปรสะสมนะสะสมครบ ห้าพัน บาทนะ เติมสะสมครบ ห้าพัน บาทนี่เขา สามารถให้ทุกคน ทำเรื่องยื่นกู้กับทางเว็บได้เลยครับผมสูงสุด สองหมื่น บาทครับผม นะฮะฝากสะสมครบ ห้าพัน กู้ได้ สองหมื่น นะ ฝากไว้ด้วยนะกับ จี ที สองหนึ่ง นะ มาหนึ่งร้อยบาทวันนี้ จะเท่าไหร่นะเมื่อวานนี้ซีเอามาห้าสิบเก้านะห้าสิบเก้าบาท ซี บวกมาพันหกนะเมื่อวานคนห้าสิบเก้าบวกพันหก วันนี้มาดูกันเลยนะ เหมือนเดิมนะ เริ่มที่สามบาทนะ สวย สวย สวยดอกนี้ น่าจะได้ไหลนะ ไหลแน่นอนนะครับผม ไหลไหม ไปไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ เดี๋ยวถ้าว่ามันไหลรอบนี้เดี๋ยวเสียเพิ่มไปห้าบาทนะ แต่เงียบเลยว่ะ มา มา สวยเข้าแล้วครับผม โอ้โหสี่ตัวสี่ตัวเท่าไหร่นะ สิบสองครั้งนะ สำหรับ ฟรีสปินนะ ไป เออ เอาง่ายๆแบบนี้เซ่ มันแตกง่ายนะช่วงนี้นะตัวนี้นะ ไป อืออย่างเงียบสิเฮ้ย อย่างเงียบเซ่ เออมา ต่อเลย มา ต่อเลยโอ้โห เอ้ยไม่เอานะสิบแปดบาทไม่เอานะ เออมา อืม มา มับเขาให้ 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 โอ้โหไม่ถึงคูณสิบไม่ได้คูณสิบให้น้อย มับเขาให้ไป โอเคเบ็ดสามบาทนะ อีกเก้าบาทนะรอบนี้นะ ไปห้าบาทเลยนะ รอบนี้ไป เหมือนเดิม ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยครับผมเดี๋ยวเร็วนี้ได้เล่นกิจกรรมแน่นอนครับผม มาร่วมสนุกกันทุกคนเลยนะครับผม ไปไหลไป ไม่ลงมานะ ไปต่อนะไว้ สองตัว ไปสวย โอ้โหไม่ไหลนะ ไปต่อ สวย มา โอ้โหไม่ไม่ไหลนะ เฮ้ยสองตัวเฮ้ย เฮ้ย มา ไหลไหม ไม่ไหลนะ โอ้โห มาไหล ไหลไหม ไหลนะจ๊ะไหลต่อไหม เออไปไหลต่อนะ เออ เต็มจอไปตรงนี้เต็มจอไหลต่อไป เออไหลต่อไปอีก เออไหลต่ออีกอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดง่ายๆโอ้โหรางวัลก้อนโตไปนะ เท่าไหร่สามร้อยสามสิบแปดบาทนะจ๊ะสำหรับดอกนี้ รางวัลก้อนโตก็ขึ้นเบ็ดเลยสามสิบไปเลยนะ ไป สามสิบบาท เข้าฟรีสปินเลยนะครับ โอ้โห มาดูกันเลยสิบครั้งนะ ไปสามสิบนะ อย่ากลัวก็พอนะขอให้มันจ่าย ขอให้มันจ่าย เฮ้ย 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 เอาเฮ้ย เอา เออมา มาช้าแต่มานะ มาช้าแต่มานะ อือหือ ไม่ปลื้มเลยครับตรงนี้ไม่ปลื้มเลยนะ โอ้โห จบละ ไอ้เว้ย อะไรของมันวะ เอา ไปอย่าไปยอมมันนะ โอ้โหสาเข้าเมื่อกี้ อะไรวะไม่แตกเลย ไปไหลไป แตกในไม่เอาแตกนอกเลยวะอ่ะไหลไป แตกในไม่เอาแตกนอกเลยวะอ่ะไหลไป ไหลไป ไหลไปอีกไหลไปอีก เออไหลไปอีก เต็มจอเลยดอกนี้ยังไงไหลไปอีกโอ้โหไว ไวเพียบไป สวย ไป ต่อเนื่องเลยนะต่อเนื่องนะอย่าหยุด โอ้โหรางวัลก้อนโตครับผมดอกนี้ พันหกนะครับผม โอเคง่ายๆครับผม แตกดีแล้วครับผมกับ ที จี สองหนึ่งนะเอ่อ จี ที สองหนึ่งนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะถ้าไปต่อ เล่นแล้วต้องเลิกนะผม เล่นต้องเลิกนะทุนหนึ่งร้อยบวกมาสองพันนะ วันนี้ โอเค ยังไงฝากกดติดตามให้ช่องซีด้วยครับผม สำหรับวันนี้ ซีขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ